โอเค สวัสดีครับ พบกับร้าน J-Fishing อีกเช่นเคยนะครับ อันที่จริงคือผมก็ถ่ายต่อเนื่องเป็นคลิปที่3แล้วล่ะ ต่อจากไอตัว รอกรอบ10กับไอตัวGreen Diamond ตัวก่อนหน้านี้ คือถ่ายวันเดียวกันนะต่อเนื่องเลยคลิปในคลิปที่3อาจจะมีเสียงแหบแห้งบ้างนะครับ เพราะว่า คือเฉพาะแต่ละคลิปก็เป็น10นาทีเนาะแล้วก็บางคลิปมันถ่ายแล้วเสียถ่ายอะไรต้องถ่ายใหม่ รวมๆผมพูดไปรวมๆ2ชั่วโมงละก็อาจจะมีเสียงแห้งบ้าง หรืออาจจะเสียงขาดหายบ้างก็เดี๋ยวผมอาจจะใส่ตัวหนังสือเพิ่มมาแล้วกัน แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเท่าไหร่ผมก็ ถ่ายต่อเนื่องไปเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆตัดต่อลงไปนะครับ อาจจะลงช่วงปลายสัปดาห์ครับ อาจจะเป็นช่วง พฤหัสศุกร์นั่นแหละถึงจะได้ลงก็อาจจะตัดต่อหลายวันนิดนึง โอเค ไม่พูดเยอะละ ก่อนหน้านี้เราจะ ขายรอกแพงกันแล้วเนาะถือว่าแพงแล้วกันเป็นรอกระดับกลางๆอาจจะแพงสำหรับหลายคนก็คือพวกตัว700 1,200เรามาถึงรอกราคาเบาๆสำหรับผู้เริ่มต้นที่งบจำกัดดีกว่า กับรอกตัวนี้เลย Weekend มันมีรหัสรุ่นด้วยนะครับก็คือAK 200ที่มันจะระบุไว้นะครับ เกียร์ ratio 2.2 ตัวนี้รอบ2นะครับ ลูกปืน 18+1 เช่นเคยนะครับไออย่างที่บอกไปว่าลูกปืน 18+1 เนี่ยอย่าไปเชื่อมันมาก แต่ก็ข้ามมันไปแล้วกันช่างมันเถอะ แล้วก็เบรกอยู่ที่5กิโลคือจริงๆ ไอในเว็บของผู้ผลิตเนี่ยเขาจะระบุไว้8กิโลนะครับ เพียงแต่ว่า ผมจะยึดตามกล่องคือที่กล่องก็จะระบุไว้ว่า5กิโลผมก็บอกเป็น5กิโลแล้วกัน ยึดตามที่เห็นเป็นหลัก อัตราจุสายจะอยู่ที่ สาย 0.285 จะอยู่ที่180 เมตรนะครับ โอเคเราก็ข้ามเรื่องกล่องไปแล้วกันเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก รายละเอียดข้างกล่องอะไรก็ให้ลูกค้าดูกันเองนะครับ ที่เห็นกันนะครับรอกรุ่นนี้จะมีอยู่2สีนะครับ อันที่จริงมันจะมี3แต่ผมสั่งมาแล้วได้แค่2มันมีสีน้ำเงินอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าทางบริษัทเขา มันหมดหรือมันอะไรก็เลยมีแต่เป็นสีแดงกับตัวสีดำมาให้ มาต่อแล้วกัน นะครับน็อปที่เห็น เท่าที่ผมจับดูนะครับวัสดุน่าจะเป็นพลาสติก แล้วก็พิมพ์ลายกันลื่นนะครับ กระจังหน้าทำเป็นสีโครเมียมนะครับ คือตัวกระจังหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกตัวแหละ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีแดงสีดำสีน้ำเงิน มันจะเป็นเหมือนกันต่างกันก็ที่สีสปูน นะครับ ที่มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับที่ได้มาทั้งสองสีเนี่ยก็จะมีทั้งซ้ายขวาเลยแต่ว่า ผมหยิบมาโชว์ก็แค่ นี้นะครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดคือผมถ่ายอยู่บนตู้รอกเนี่ยพื้นที่มันกว้างแค่2ฟุตเอง ค่อนข้างแคบนะครับไม่ถึง2ฟุตดีด้วย นั้นกันก็เลยวางได้จำกัดนิดนึง รอกตัวนี้เป็นรอบ 7.2 ซึ่ง มันเหมาะกับการใช้งานทั่วไปแล้วล่ะ คือใช้งานได้ถือว่าค่อนข้างครอบคลุมกับเหยื่อแทบทุกประเภทแล้วนะครับ กบยางเหยื่อปลั๊กกบไม้อะไรก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นพวก ประเภทที่ ประเภทเหยื่อ ประเภทเหยื่อปลั๊กที่มันค่อนข้างจะไวต่อ action นิดนึงเนี่ยต้องออก action เบาๆเนี่ยอาจจะต้องหมุนช้าๆนิดนึงเพราะว่าเหยื่อบางรุ่นตัวนั้นอ่ะมันจะเหมาะกับพวกรอกรอบ6นะ แต่ก็สำหรับรอบ7เราก็บังคับมือไม่ยากหรอกเราก็ค่อยๆหมุนเอาได้ ไม่ใช่แบบโอ้โหหมุนปั่นอย่างนี้เลยมันก็ บางทีเหยื่อบางรุ่นเนี่ยมันจะเสีย action ไปเลยเหยื่อตีควงมาเลยเนี่ยยังไงปลาก็กัดไม่ได้นะครับบางทีก็ไม่ต้องรีบมาก เอาไว้ปั่นเร็วก็คือเล่นพวกตระกูลกบที่มันจะไม่เสีย action ง่ายหรือว่าพวกเป็นเหยื่อใบพัดอ่ะอันนั้นปั่นเร็วได้ นะฮะ อันนี้ก็เราไม่พูดมากแล้วกันก็เร็วช้าก็อยู่ที่จังหวะการเล่นเหยื่อแต่ละคนเนาะแล้วก็แล้วแต่หมายแล้วแต่ชนิดปลาที่เล่น นะครับ บอกไว้ลูกปืน 18+1 ก็ไม่ต้องไปเชื่อมาแล้วกัน Star Deck ก็สวยดีนะครับเป็น Star Deck แบบ แนวๆหน่อยเป็นรูนี้ นะครับ ตัวนี้ เขาระบุเป็นสีดำนะครับแต่สปูนเป็นสีเงิน วิธีถอดนะครับตัวนี้มันจะมีสลักล็อกนะครับ แดงดำน้ำเงินอะไรถอดเหมือนกันนะครับ ดันแล้วก็บิดลง ตัวนี้โอ้ให้เม็ดแม่เหล็กมาเยอะเลย ให้เม็ดแม่เหล็กมา8เม็ดเลยนะครับ แล้วก็เห็นอยู่นะครับลูกปืนอยู่ตรงกลาง สปูนเป็นสปูนโลหะนะครับ โอเคครับ แล้วก็เห็นมีลูกปืนอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ pinion gear เป็น ทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีตัวนี้ให้ไหม ผมยังไม่ได้แกะดูนะ ตัวนี้ วงโบเบ๋ ไม่มีลูกปืนให้นะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไร เพราะว่ามันจริงมันมีตรงนี้แล้วก็ถือว่าในระดับหนึ่งแล้วล่ะไม่ต้องมีตรงนั้นก็ได้ งั้นถ้าเกิดว่าในกลุ่มรอกราคาถูกพวกนี้เขาจะตัดมันออกไป แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นรอกดีๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีให้ คือ2ตัวก่อนหน้านั้นเขาก็มีให้แหละครับ เอ้ยขวาง เดี๋ยวผมประกอบพื้นก่อน เคลียร์พื้นที่ออกผมจะชั่งน้ำหนักให้ดู เหมือนเดิม รอกตัวนี้เราจะหนักเท่าไหร่225 กรัมก็ต้องบอกว่าตัวนี้เบากว่า2ตัวที่ผ่านมาด้วยซ้ำ นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้พูดไปเท่าไหร่2ตัวที่แล้ว แต่ก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือเบากว่าแน่นอน น้ำหนักเบากว่านะครับตัวนี้ อาจจะเป็นเรื่องของตัววัสดุนะครับ เดี๋ยวก็ชั่งดูแล้วกันว่า spool มันจะหนักเท่าไหร่ เผื่อใครอยากจะไปลองแต่ง spool อะไรเล่นก็ว่ากันไปครับ แต่จะคงแต่งไหมน้ำหนัก spool อยู่ที่22 กรัมนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมวัดต่อ spool ตัวนี้จะอยู่ที่ 60.8 มิลลิเมตรนะครับมันใช้ spool 61เนาะ อ่ะแล้วก็ ตัวนี้ 36.8 นะครับความกว้างของ spool ตัวนี้ตัวแกนตรงนี้จะอยู่ที่ 18.8 นะครับ โอเคครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับรอกราคาไม่แรง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มาถึงจุดนี้แล้วเราก็มาต่อกันว่าราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 450 บาทเท่านั้นนะครับ รอกราคาแค่ 450 ตัวนี้คือราคารวมส่งเลยนะครับ นั่นคือถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อร้านได้แล้วกันนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ข้อมูลติดต่อจะอยู่ที่ทั้งในคลิปวิดีโอช่วงท้ายนี้แล้วก็ อยู่กับ อะไรนะ ใต้คลิป นะครับไหนก็ฝากไว้ด้วยครับกับ รอกราคาถูกๆไว้ ครับร้าน J-Fishing นะครับอยู่หน้าสถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ โอเคขอบคุณมากครับผม